ชานเกมเมอร์
นี่
พันมีอยู่ไหนโอ้โห
หมวกพันมีได้หมวกซามูไรด้วย
หมวกซามูไรเท่อะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอุ้ยเท่อะ
เราจะมา วันนี้เราจะมาเป็นเด็กที่โดนคุณครูใจร้ายรับเลีย
เหรอฮะ อุ้ยแล้วแล้วให้ทำไงครับหนีอะฮะ
กดปุ่มตึ๊บ
อุ้ยเอากดยังไงอะ
มาหนีกับคุณครูใจร้ายมันนั่นไงคุณครูใจร้ายกำลังยืน
อ๋อกดแล้วฮะ เนี่ยเหรอฮะ
กำลังยืนคุยอยู่
อุ้ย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 ใส่หน้าด้วย เดี๋ยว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 
เออทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
แกล้งแกล้งแกล้ง
แกล้ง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 
ไม่เห็นทำอะไรเราเลยไม่น่ากลัวเลยอะฮะ
พ่อชายมาตรงนี้มาตรงนี้
อ๋ออ๋อโอเคฮะโอเคฮะ
เราเราต้องเอาอันนี้ด้วยนี่นี่นี่
อะไรอะอะไรฮะอะไรไหนดูหน่อย โทรศัพท์อุ้ยเก็บหนึ่งอ๋อมีโทรศัพท์ให้เก็บด้วยเหรอฮะ
มาเลยมามา มานี่มานี่ช่วยกันช่วยกัน
โอโอเคฮะโอเคฮะอุ้ยเปิดประตูแล้ว
นี่ไง
โอ้
เรา
ยังไงฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหสหบาทา
พ่อชาน ทึบ
เฮ้ย
ทึบ
เฮ้ยอะชิบ
ทึบ
เฮ้ยชิบ
เออ
เฮ้ยชิบ
พ่อชานมีโทรศัพท์ตรงนั้นน่ะ
ไหนอะ
เอาเอานี่นี่ทึบ
เอาไปได้เหรอฮะ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ไหนโทรศัพท์ตรงไหน
เออไม่เป็นไร นี่ ข้างล่าง ตรงเนี้ย
อ๋อข้างล่างอ๋อกระโดดลงไปเลยดีฮะกลัวอะไรฮะกระโดดอย่างนี้เหรอฮะเอาแล้วลงไงอะแล้วขึ้นไงอะ
เอาก็ลงไปแล้วมันก็จะวาร์ป
มันก็ตุยเลยฮะ เออ เย้ อ๋อเอได้แล้วได้แล้วสองอันแล้วมันมีได้ยังได้ยังลงไปเอาดิ
มา ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเคโอเคฮะโอเคฮะเอาแล้วไงต่อ
ตึ๊บกดตรงนี้
อ๋อกด
กดสิมันกดไม่ได้
อ๋อกดแล้วกดแล้วอ๋อโอ้ยมันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อนเฮ้ยจะไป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 อ้าวทำไมมันเลื่อนอ่ะนูนอ่ะ
ดึ๊ดดึ๊ดดึ๊ด รอรอรอ ฮึบ
เอ อึ๊บ
ฮึบปะฮึบปะ
ฮัจจะปะฮับจะปะ โอ้โห
ฮึบ
เอ้ยจะแบบ
ฮึบ
เอ้ยจะ <laughs> ล่วง เฮ้ยจะแบบ นี่อ่ะรอรอฮะรอฮะรอฮะรอรอกันฮะไปเลยฮะตามเลยฮะ
ฮึบ
อุ้ยชอบหมวกมากเลยอ่ะหมวกไปเอามายังไงอะเท่อะเดี๋ยวดิ
ทำไมล่ะ เดี๋ยวปีบอกเอง
โอเคฮะโอเคครับอุ้ยมีดอกซากุระปิวโปรยโปรยปลาย
เท่เท่ไหมล่ะ
เท่อะเท่อะ
เขาบอกว่า
เอ้ย
อันที่พันหมีอันที่พันหมีเอามาเขาบอกว่า
เฮ้ยเห็นอะไรแบบๆโอ้โหยืนรอครับฮะยังไงฮะ
มัน มัน พ่อช้า
ฮะฮะ
มันบอกว่า มันจะอยู่กับเราประมาณถึงวันที่แปด
อ๋อมี limit time โอเค แต่ละ
ถ้าถ้าถึงที่แปดปุ๊บมันจะหายปุ๊บ
ก็จะหายไป อ๋อโอเค
หายปุ๊บ
แล้วคุณยายอะไรมายืนตรงนั้นอ่ะแล้วทำไงอ่ะอุ้ยอ๋อ
คุณ
ไม่รอเลยฮะไม่รอแล้วเฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
จับ
เฮ้ยท่าวิ่งกันดิ อุ้ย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 
ไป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 
อุ้ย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 อย่าเข้ามา อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยปิดประตูนี่ reset โอเค เฮ้ยอ๋อมันมี reset block เอ้าพันหมีไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่กำลังวิ่งกำลังหนีคุณครูที่ล่องหนอยู่
ยังไม่เสร็จเลยเหรอฮะ
ใช่ คุณครูตดใส่
โอ้โห โอเคฮะ
มันมีเสียงคุณครูตดพูดด้วยอ่ะ
<laughs> คือดูตดพูด
ฮึบเอ้ยกดไม่ทันไม่ทันนะ
เฮ้ยนี่ขึ้นมาได้นะฮะขึ้นมาได้นะฮะ วางครับเอาวางแล้วมากระโดดโอเคฮะโดดมาเลยฮะ
อาจารย์รอด้วย
โอเคยังอยู่อุ้ยโอ้โหอยู่ข้างบนแล้วทำไงอ่ะ อ๋อยกกล่องยกกล่องฮะ
อาจารย์รอหน่อยรอด้วย
เอ้าพันหมีอยู่ไหนเนี่ยเอ้าคนนี้ไม่ใช่พันหมี
ก็พระชาไม่รอหมีเลยอ่ะพระชาไม่รอพันหมีเลยอ่ะ
เอ้าคิดว่าผัดหมี่อะโจเอาไม่ใช่นี่เพื่อนคนอื่นเนี่ยโอเครอรอฮะรอฮะ
บ้า อะไรวะ
ไม่รีบฮะไม่รีบฮะ มารอ
นี่เลยเรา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 มี step
ฮะ
การ bug การ bug
step การ bug เหรอฮะ
ใช่เทคนิคการ bug
ยังไงอะฮะ
ก็นี่ไงดูดิมันเด้นดุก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 อยู่ตรงนี้
มาแล้วมาแล้วโอ้โหมีมีคนอื่นมาเล่นด้วยฮะโอเค
อันนี้
โดดขึ้นมาเลยนี่แจ๋วฮะแจ๋วฮะไปหยิบไปหยิบกล่องมาตรงนี้ครับหยิบกล่องตรงนี้ฮะ
ไปง่ายง่ายๆเลย หยิบตรงนี้ได้
เอ้าตรงนั้นก็มีเหรอเฮ้ย
ใช่
ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยประตูอะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ย
อยู่เลย
อุ้ยกล่องกล่องเออเออกล่องมันดูดกันอ่ะอุ้ยกล่องมันดูดกัน
ใช่มีโทรศัพท์ตรงนี้
โอ้โอ้ยขอบคุณฮะขอบคุณฮะขอบคุณนี่มีเอเก็บได้แล้วครับอ้าวบักฮะ
มีโทรศัพท์
อุ้ยอุ้ยโอเคฮะ
นะ อยู่เลยอยู่เลยเลยเออจริงด้วยมีต้องใช้สมาธิอยู่
ขึ้นยังไงอ่ะ เอาเลยฮะอุ้ยขึ้นมาได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะวางดิวาง เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เอ๊ะ
อุ้ยแค่นั้นก็ได้แล้ว
อะไร
ไม่ไม่ได้เหรอฮะ
ได้ได้ได้โอเคได้ละ
ได้ไหมฮะ
อ้า
เออ
ติดเออได้ละ
อ้าวแล้วประชาฮะ
เอาก็ขึ้นดิ
อุ้ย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 ขึ้นไม่ได้ฮะขึ้นไม่ได้ฮะ
ใครของมานะฮะ
เย่ขึ้นไปอุ้ยไม่ได้ฮะอึ๊บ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 ติดตาลาย
พระชารู้ไหมว่าพันหมีถืออะไรอยู่
ถืออะไรฮะกล่องฮะ เฮ้ยเอากล่องขึ้นมาทำไมอะฮะ
ไม่ใช่ เอ๊ะหยิบกล่องมาบังหยิบกล่องมาบังคนอื่นพระชาดูดิ
ดู เยอะเออ
มาบัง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 
บังเหรอมาเลยฮะลงมาเลยโอ้ ตามมาเลยฮะตามมาเลยฮะ
พันหมีไปเจอวิธีการการหาหมวกซามูไร
ยังไงฮะติติติ
เออเออ
เออ
ฮึบ ฮึบอ่ะ
เฮ้ยอ๋อไปทางนี้เหรอฮะ
ว้าเอา
ว้าเอาเอ้าทำไมร่วงตรงนั้นอะฮะ
ว้า เอาเอา
นี่ต้องคอยมองดูไอ้นี่เนี่ยฮะ
เอาอะไรก็เอาเถอะ
โทรศัพท์อะฮะ เอ้ามันมีประตูอยู่นี้เปิดไม่ได้ฮะเอาไม่ได้ฮะ
เปิดไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรฮะ
มันมีมันมีมันมีนี้ด้วยอ่ะ
วาวอะฮะ
ว้าวแต่มันหมุนไม่ได้อ่ะ
เป็นเป็นฉากเฉยๆฮะมันเป็นแค่ฉากฮะ
อ่ะ เป็นกระฉาก
มาเลยฮะมาเลยฮะ
อ่ามาละ
มาเลยฮะเฮ้ยทำไมเขาวิ่งกันไปไหนกันอ่ะ
ไงเพื่อน
อ่ะคอยดูโทรศัพท์ให้ดูเอ้ยนี่ไงโทรศัพท์อีกอันหนึ่งแล้ว
นี่ไงเจอแล้ว
เอ้ยโทรศัพท์เอ้ย
นี่ไงโทรศัพท์ข้างในนี่นี่นี่อันนี้
ไหนมีข้างในอีกเหรอ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนอะไหน
นี่นี่ ตรงนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตรงนี้
โอเคโอเคมาแล้ว
ไปทำไมขอบน่ะไปทำไมขอบนั่นน่ะ
คิดว่ามันกระโดดได้อะ
เออ
มาทางนี้ถูกไหมฮะ
เออทางนั้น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 
เธอนั่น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 คืออะไรเอาแล้วขึ้นไงเนี่ยอุ้ยขึ้นวันนี้ได้ด้วย
เออนั่นไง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 
อุ้ย เฮ้ยได้ด้วย
ก็ใช่ไง
โอเคฮะมาแล้วฮะมาแล้วฮะไปทางไหนต่อฮะ
ไปทางนี้
ไปไหนฮะ
ทางนี้นี่ไง
อ๋อตามแล้วตามซากุระลอยปลิวไปอุ้ย
โดด
โดนไม่ได้ฮะอุ้ยเลเซอร์เหรอฮะเนี่ยโอ้โหอุ้ยทำเล่นเลยอุ้ยสายฟ้า
พ่อชานมาดูกันว่าใครจะกดปุ่มได้ทันที่สุด
ยังไงอะฮะ
แย่ปุ่มมันมีถึงก่อน
โอ้โห
พ่อชานที่ถึงก็ลวก
ก็เดินมาก่อนก็ถึงก่อนเนี่ยฮะ
อ้าว ตุย
เออตาย เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวกดเอ้ยปุ่มกดแล้วกดแล้ว
เอากดแล้วไปไหนต่อฮะ
ไปแล้ว
ฮะ
นี่ไง
อ๋อประตูประตูอยู่นี่ประตูเดินไปสักไกลโอ้โหหลอก
อะไรวะ
อุ้ยอะไรอะ อ้าว เป็นไรฮะ เออ เอาตุยเฉยเลยอุ้ยน้ำโดนไม่ได้เลยเหรอน้ำพิษเหรอ
ใช่โดนไม่ได้โดนไม่ได้
โอ้โหมาเลยครับเฮ้ยคุณยายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณครู ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยังไงอ่ะอุ้ยปืนปืน
ตายแล้ว คุณครูยิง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 
อุ้ยอุ้ย ยิง
ยิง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 
ยิง ยิง
ยิงยิงตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห ทำไมคุณยายเก่งจังนี่เอาปืนไปกินอืมอืมอืม อืมนี่หัวทิ่มหัวทิ่มอุ้ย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 ระเบิดเป็นพิษด้วยอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว เย้
เย่หัวทิ่มเลยล่ะ
คุณครูหมุนติ้ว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 เลย
<laughs> แล้วไปไหนต่อฮะอุ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่เลยนี่เลยอ้าวไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ฮะทางนี้ฮะทางนี้ฮะ
ทางนั้นทางนั้นทางนั้นประตูนั่นประตูนั่น
อุ้ยเราได้ปืนไปใช้ไหมเนี่ยอุ้ย ได้ปืนอ๋อมันเอาปืนเก็บอ่ะ
แม่ ทึบ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ได้แล้ว นี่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 
ใส่ตัวอักษรให้ถูกต้องบนกระดาน
หนังสือหนังสือ
อ๋อ B เหรอ
B นี่นี่นี่ B
อ้าว B B B แล้วไงเอาไปแปะตรงไหนอ๋อ
เจอแล้ว
B กับ B B ก็คือ B นี่ B ก็คือ B
A อันนี้ A
อ๋อ
A อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ A โอเคเออโอ้ยใช้ได้
แล้ว B ล่ะ
เฮ้ยเกมสร้างสรรค์อะ
B B B
B เหรอ
นี่ B
B
มันมีใกล้ได้แล้วนะ
อันนี้มัน C ฮะ อ๋อ ซี ซี อยู่นี่เฮ้ยได้แล้วฮะอุ้ยรอด้วยดิฮะ
พีซี เฮ้ยเฮ้ย
เอ
ไอไออะไรนะโทรศัพท์โทรศัพท์
ไหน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 
นี่
ตึดึดึงตึดึดึงโอ้โหต้องไปข้างบนน่ะต้องไปข้างบนน่ะ
ห้าอันแล้ว ห้าแล้ว ไหน
เนี่ยฮะต้องไปข้างบนเนี้ยฮะ
เลยวิธีนี่จำได้เต้นรอพระจันทร์
นั่นหมี
โอเคเฮ้ยเต้นได้ด้วยฮะ เฮ้ยตึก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 
เต้นได้
อึ๊บเเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันมีร่อง คิดว่าเป็นฉาก โอเคไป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  เฮ้ย
ตุ๊กตุ๊ก
ทำท่าอะไรโยกยึกยักยึกยักอ่ะ
ก็แค่กดตรงข้างบนข้างขวา
อ๋อ อุ้ย
เฮ้ยคุณครู
อุ้ยคุณยาย
คุณครูมาอีกแล้ว
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เร็ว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  แล้วไงต่อ
คุณครูมาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยตามมาติดติดเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง ไม่นะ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 ไปแล้วปุ๊บปั๊บ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ยับเฮ้ยทันนะทันนะไอ้ดูดูดูเขายืนเขายืนอยู่นี่ เออเออ
เพราะฉะนั้นมาเต้นพันมีจะเต้นด้วยคุณครู
เออ
ตึงตัน
เฮ้ยแล้วนี่ไปไหนต่ออ่ะ
เต้นก็ไม่ได้หรอก
เออ เอาล่วงฮะ อุ้ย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 กระโดดเฮ้ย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 มันกระโดดใหญ่เลยเฮ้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 ยไหนไหนไหนอุ้ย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 มันตบใส่ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่
เฮ้ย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 มันโมโหใหญ่เลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาตดด้วยอ่ะ
เออ อุ้ยเอ้าเราเราต้องมาทางนี้เราต้องมาทางนี้วิ่งบนบนบนนี่แป๊บเหล็กนี่แป๊บเหล็กสีแดงนี่ตามมาตามมา
ช่วยด้วยหมีโดนเตะ
ตามมาตามมาตามมา
ได้แล้ว
ไหน อุ้ยอุ้ยมันตกใจอะ
มาแล้ว
ตามมาตามมา
ตก
<laughs> ตดตดใหญ่เลย เฮ้ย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  เย้
คุณครูเขาตดด้วยอ่ะ
ฮะตามมาฮะตามมา โอเค
อุ้ย
อุ้ยประตูมันปิดประตูมันติด
มันตูมันปิดแล้วพันมีโดนประตูหนีบ
เออ เออ
มากนะ
ทะลุทะลุบั๊กไปเลยฮะ
อุ้ยแสงสว่างแสง
ตามมาเลยฮะตามมาเลยฮะ อุ้ยทีบทีบเอออย่า โอ้โหอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
ตามเลยฮะเออโอเค
โอ้อัน
ไปเลยฮะไปเลยฮะนี่มาดีเออมันชนกันได้ด้วยฮะ
ใช่ประชา
อุ้ยอุ้ยเอาเอาไปก่อนนะเอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวล่วง เฮ้ย
จัน
เฮ้ยคอยดูโทรศัพท์
ฮ่าฮ่าเรียกว่าลูกพี่สิจ้าถ้าใครหล่นแปลว่าต้องเรียกว่าลูกกระจอก
อ่าลูกพี่
แอะ
ลูกพี่รอด้วยลูกพี่
มาเร็วเดี๋ยวเต้นรอ
โอเคโอ้เต้นรอด้วยเต้นโอ้โหเต้นรอด้วย นำไปเลยฮะลูกเพ่
อึ๊บ เอ้าอุ้ยเกือบลูกพี่เกือบตก
เยอะ อุ้ยเป็นไงอ่ะ อุ้ยบินได้อุ้ยเจริญดิโมเงี้ยเว้ย
ตึงตึง
ดึงดึงดึงอุ้ยอุ้ย
ตึง ไม่ไม่ไม่
อ่าล่วงอะสิเรียกลูกพี่สิ
ลูกพี่ก็ได้
ตามมาเลยลูกน้องอ้าวไปไงต่อไปไงต่อ
เอ้า
โอ้ย
โดนนี่
อ๋อตรงนี้เหรอฮะอุ้ย
โทรศัพท์ลูกพี่โทรศัพท์
โอเค
ดูนี่
ขอบคุณมากลูกน้อง
เล็กขึ้นไงลูกพี่
ตาม ตามมาเลย
เอ้ยลูกพี่ติด
เอ้ยจะแบบนี่ ลูกพี่ยังดีอยู่ลูกพี่ยังดีอยู่ลูกพี่ยังดียังดี <laughs> เฮ้ย
ยังโอมลูกพี่
งี้เออ กดกดกดแล้วเป็นไงอ่ะ
ตืดตืดกดกด อย่าบังคุณลูกพี่อย่าบังกดไม่ได้
เฮ้ยทำไมมีควันอะไรอ่ะคืออะไรโดดได้เหรอ โยนโรดิโม
โดดได้
เฮ้ยจะว่านี่เป็นไง
ด้วยลูกพี่
เชื่อได้ว่าบิน เชื่อได้ว่าบินเออ
เรียกว่าลูกน้องเรียกว่าลูกพี่อ้าว
อ้าวอ้าว
เรียก
อ้าวเสมอกันฮะเสมอกันนะ
เอ
<laughs> ล่วงเหมือนกันละ
อก็ได้ อ้า
เยอะ
เอ
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
มันไกล มันไกลลูกพี่
เฮ้ยจะแบบดีมากฮะเยี่ยมมากเลยฮะ
โอ้ยกระโดดไม่ได้
ตามมาเลยฮะตามมาเลยฮะ กระดึบกระดึบกระดึบ
ลูกพี่ ทำไมลูกพี่หัวล้านจังเลยอะดูตรงเนี้ย
<laughs> หัวล้านนะ
ดูตรงนี้ลูกพี่หัวล้านมาเลย
เป็นคนรวยฮะ เฮ้ยนี่อะไรอ๋อ reset แผ่น
นี่ไม้ไม้ไม้
ไม้ อุ้ยวางไม้อีกแล้ว
นี่เราก็แค่วางไม้แล้วก็หยิบไม้แล้วก็วางไม่ต้องเปลืองไม้เลยเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้อง
เอ้าเหรอฮะ
เฮ้ยไม่ต้องเปลืองเหล็กต่างหากลืม
เออฮะ
อ้าวอีกแล้ว
อ้าว <laughs> ไม้ร่วงอะ
เหล็กเหล็กเหล็กไม่ใช่ไม้
อ๋อเหล็กเหล็กเออเหล็กเหล็กร่วงอะ เหล็กร่วงอะ
เหล็กร่วง
โอเคฮะ เฮ้ยร่วงอีกแล้วอะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเรียกว่าลูกพี่นะ
เออ เหล็กมันร่วงอะ
เหล็กมันร่วงก็ต้องเรียกว่าลูกพี่นะเอ๊ะ
นี่มาดีมาดีฮะ
โอ้ยโอ้ยกลัวตก
<laughs> กลัวตกฮะกลัวตกฮะ
นี่เลย
อ๋อมันต้องมาตรงนี้ โอ้หมูมากเลยฮะ
เสร็จแล้วลูกพี่มาแล้วทีนี้ก็
เฮ้ย เอาอันเดียวนี่ไปถึงนู่นเลยเลยอะ
ได้
อุ้ยทำไมเก่งจังอะ ยกอันเดียวก็ได้เหรออุ้ยแล้วมันให้มาตั้งหลายอันน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นให้ เต้นรอเต้นรอตึง
โอ้เก่งอ่ะพลิกแพลงเก่งนี่มา
ตึง ตึง ตึงตึงตึง
เออทำแบบนี้ก็ได้ดีว่ะเออเราจะไอ้นี่ทำไมอ่ะ นี่
ไปแล้ว
เอ้ยฝีมืออุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รอแล้ว
อุ้ย
ไม่รอแล้ว
เฮ้ยอุ้ยรอด้วยสิฮะ
มาดิลบมาเฮ้
ไปแล้วอุ้ยมันมีลมอะไรอ่ะคืออะไรมันปิวปิวเฮ้ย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 มันมันเร็วจังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้เออโอ้ย โอ้ยโอ้ย
ปึ๊บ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 
โอ้ยรอดแล้วโอ้ยรออยู่ฮะรออยู่ฮะโอ้โหมาซะเร็วเลยฮะ ตามมาเลยฮะลงมาข้างล่างเลยฮะ
ไงมาแล้ว
โอเคฮะ
มาแล้ว
หาพ่อชานให้เจอดิฮะ
อ๋อ ค่ะอะไรวะเนี่ยใครมาวางแมวตรงนี้วะ
โอ้โหเจอได้ไงฮะอุตส่าห์แอบสมิธเลยฮะ
พันมีเห็นพันมีเห็นแมวแหลมๆออกมา
<laughs> มันเร็วเลยแบบอุ้ยอะไรอุ้ยบินขึ้นข้างบนได้ด้วยโอ้ I believe I can fly เอ้ยเอ้ย
E I คือปึ๊บ
มา โอเค
ไปแล้ว
อุ้ย หูวิ่งไปรอเลยนะฮะอุ้ย
กดปุ่ม
กดปุ่มเพื่อเอาให้นมนม
เฮ้ยนม นม นม กกกกกกก
มิวอะฮะนมเอาไปทำอะไรอะ
โดนัทยังมีรู้นมมันทำให้เราวิ่งเร็ว
เหรอ
ย่า
เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว
ย่า ย่า
วิอุ้ย
ย่า
โอ้โห โอ้โหนี่กินนมแล้วมีพลัง เฮ้ยเอาล่วงไปแล้วโอ้โหกินนมแล้วมีพลังเงี้ย
ลูกพี่รอผมด้วย ผมด้วย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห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 เลอเลอ เฮ้ยกินนมแล้วมีพลังอ่ะ
ลูกพี่รอผมด้วย
ตามมาเลยฮะ
ไม่
ตามมาเลยฮะรออยู่ฮะ เฮ้ยนี่มาดีฮะมาดีนี่
ย่า
อาจ้า เฮ้ยจ้า เฮ้ยนี่มาดีฮะโอเคฮะตามมาเลยฮะ
ย่า
เฮ้ยเปิดประตูเนี่ยฮะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมคุณยายคุณยาย Roblox เฮ้ยคุณยาย Roblox เฮ้ยดูดิ
นะ
เนี่ยมาดูดิอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ย
ไหน
คุณยาย Roblox อ่ะ
โอ้ยรู้ตั้งนานแล้วเนี่ย
ไหนโอ้ แล้วไงอ่ะโอ้ย ยิงยิง ยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณยาย Roblox อุ้ยกระโดดแล้วโอ้โหมีโอ้ยมีพลังด้วย
ไม่นะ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 
ของพี่จะหมดแล้ว
ไม่นะไม่นะ
เขาจะให้สัมภาษณ์วันที่ยี่สิบหก
เย้ ได้แล้วได้แล้ว
ไม่นะไม่ เฮ้ยชนะแล้ว
ชนะยังฮะ
ชนะแชนะแล้ว
เย
เย้นี่
้เฮ้ยรถบิ๊กฟุตรถบิ๊กฟุตรอเราอยู่
ของเรารถรถบิ๊กฟุตของเรา
เย้ แล้วเราไปไง
ไปกันเลย
ขับรถบิ๊กฟุตได้ด้วยเหรอ หุย
ใช่
หุยรถบิ๊กฟุตไปส่งเหรอฮะโอ้ยออกตัวล้อ burn burn ยางนะโอ้
เย้เราชนะแล้ว
เย้ เอาผ่านแล้วเหรอ
พ่อชานดูนี่สิเราสามารถเป็นคุณครูได้ด้วย
โอ้
เด็กไม่ดีอ่ะเนี่ย
เหรอฮะ โอ้อ๋ออ้าว
อ้าวต้องเก้าเนี่ย
ทำไมหน้าคุณคุณ <laughs> ทำไมหน้าคุณคุณประสบความสำเร็จในการเลี้ยงเด็กบัดดี้
นี่มันเรานี่นะ พ่อชานดูนี่
อุ้ยวิ่งเร็ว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 อุ้ยแล้วผ่านง่ายจังเลยอ่ะอุ้ยเราเล่นจนผ่านด่านเลยเหรอ
ใช่
เทพอ่ะสุดยอดเลยฮะ
ชานเกมเมอร์